สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับในการพูดนะครับ พูดให้ความรู้นะครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องอัดวิดีโอส่งครูนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ การที่นักเรียนจะพูดให้ความรู้ในเรื่องโควิด-19 นะครับ นักเรียนจะต้องไปหาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโควิด-19 นะครับ แล้วก็เอามาเรียบเรียงนะครับ ตามโครงร่างนะครับ ได้แก่นะครับ แบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือส่วนนำนะครับ ส่วนนำก็คือการกล่าวทักทายผู้ฟังนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเนื้อหา ก็คือเนื้อหาที่นักเรียนไปหามานะครับ แล้วก็เรียบเรียงเป็นคำพูดนะครับ ตามความเข้าใจของตนเองนะครับ ครูจะไม่ให้นักเรียนนะครับ ไปลอกนะครับ แล้วก็ข้อความแล้วก็เอามาเขียนเป็นโครงร่างนะครับ แต่ให้นักเรียนทำความเข้าใจและนักเรียนก็เขียนมานะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนที่เป็นสรุปนะครับ สรุปก็คือเกิดจากการที่นะครับ นักเรียนได้พูดย่อหน้าที่ 1 นะครับ แล้วก็ย่อหน้าที่ 2 นะครับ เอามาสรุปในตอนท้ายว่าเป็นยังไงนะครับ อาจจะทิ้งท้ายด้วยการฝากให้คิดนะครับ คำคมบทกลอนบทเพลงนะครับ นักเรียนพามาได้หมดเลยครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ครูจะสาธิตตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ กระผมเด็กชายสุพจน์รักบำรุง วันนี้ออกมาให้ความรู้ในเรื่องโควิด-19 เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ อยู่คู่กับเรามาเป็นระยะเวลาถึง 2 ปี แต่มีใครทราบไหมครับว่าที่มาของเชื้อไวรัสนี้เนี่ยเป็นอย่างไร และเราในฐานะประชาชนจะสามารถป้องกันตัวเองนะครับ ไม่ให้ติดเชื้อไวรัสนี้ได้อย่างไร เชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ มีอีกชื่อหนึ่งก็คือโคโรนา 2019 เป็นที่รู้จักนะครับจากการระบาดในเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน เมื่อปี 2019 สำหรับอาการของคนที่ติดเชื้อนะครับ จะมีอาการเป็นไข้ตัวร้อน ลิ้นรับรสไม่ได้ และอาการดังกล่าวจะปรากฏภายใน 14 วัน สำหรับวิธีป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้ติดเชื้อไวรัสนี้นะครับ ก็คือล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็สวมแมสนะครับ เมื่อไปในที่ที่เป็นชุมชนนะครับ แล้วเราก็จะรอดพ้นจากเชื้อไวรัสนี้ สำหรับเชื้อไวรัสนี้นะครับ เป็นเชื้อไวรัสที่น่ากลัวมากและระบาดอยู่ในตอนนี้ เราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยครับว่าเชื้อนี้เนี่ยจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน แต่สิ่งที่เราทุกคนทำได้นะครับ ก็คือป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อไวรัสนี้นะครับ และที่สำคัญตอนนี้วัคซีนเริ่มมาแล้วนะครับ ขอให้นะครับทุกคนนะครับ รับวัคซีนให้ครบนะครับ เพื่อลดโอกาสในการติดเชื้อและบรรเทาอาการนะครับ เมื่อเราติดเชื้อ ผมเชื่อว่านะครับสักวันหนึ่งนะครับ พวกเรานะครับจะต้องสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ และก็พบกับความสุขเหมือนเดิม สวัสดีครับ